เลือกเพลงอะไรมาสู้กับแชมป์17 สมัยครับ
หัวใจทศกัณฐ์นี่
เป็นกำลังใจให้กับเธอคนนี้กับน้องเบาหวิวในเพลงหัวใจทศกัณฐ์
เมื่อรักกันก็ชื่อ เมื่อรักคืนก็ช้ำแต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำให้เจ็บทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริงยิ่งชีวาพระรามงามหน้าพระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริงยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์
เป็นยังไงบ้างฮะคุณตั๊กครับ
คืออย่างงี้ลูกจ๋าเพลงนี้มันขึ้นมาอย่างที่พี่ตาบอกว่าส่วนมันสำคัญเนาะ
ใช่
เมื่อรักกันก็ชื่นแบบมันต้องลงโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบส่วนอะสมันอะไรเงี้ยปวดมันโดนยาสั่งอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบดีเลยนิดนึง
อืม เหลื่อมๆ
มันอาจจะดึงไปนิดนึงเลยพี่ก็จะลุ้นแบบว่าอุ้ยให้ลงนะลูกนะแล้วก็ มันอยากมีรักแบบไอตอนที่เป็นเที่ยวแรกอะลูกมันมีแบบเหมือนอาจจะยังไม่สุดยังไม่แตะนิดนึงแต่พอหลังโซโล่มาแล้วอะลูกทำได้ดีมากทำถึงเลยทะลุไปเลยอะ
คือเราอะลุ้นทุกคำลุ้นตั้งแต่น้องขึ้นมาตั้งแต่เมื่อรักกันก็ชื่นมันจะไม่ค่อยลงจังหวะสักเท่าไหร่
ดูน้องตาร้องให้ฟังนิดนึงอยากฟังเสียงชอบเสียงเขา
หนูเหรอคะ
เนาะนิดนึง
มันก็จะประมาณว่าเมื่อรักกันก็ชื่นตึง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  เมื่อรักคืนก็ช้ำมันก็จะลงจังหวะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ของเรื่องของคำการชัดถ้อยชัดคำการควบกล้ำสระน้องก็จะมีหลุดๆหรือเรื่องของคำไม่ชัด
เสียง
พระรามงามหน้าพระรามงามใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นิดเดียวแต่ว่าโดยรวมแล้ววันนี้น้องประสบความสำเร็จในเรื่องของการเอาชนะใจตัวเองนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
คุณเป็กกี้ครับ
พี่ว่าเพลงนี้เบาหวิวอยู่กับเพลงนี้น้อยไปหน่อยพี่ว่าถ้าฝึกอีกนิดนึงใส่ความสละสลวยไอ้เสียงที่เราแข็งๆอ่ะหยอดให้มันหวานอีกนิดนึงในบางท่อนบางช่วงอ่ะพี่ว่าจะดีเลยอ่ะเพราะว่าเบาหวิวเป็นคนร้องเพลงดีมากอยู่แล้วอันเนี้ยบอกในจุดที่ไม่ดีนะคะเพื่อเอาไปแบบว่าฝึกฝนและปรับปรุงมันจะได้ดีกว่านี้ในส่วนที่ดีมันก็มีเยอะเลยท่อนหลังมาเนี่ยอยากมีรักเนี่ยท่อนหลังตรงนี้ดีหมดเลยวันนี้ก็ถือว่าได้เอาเพลงที่ไม่คุ้นชินมาร้องก็ถือว่าทำได้ดีแต่เพียงแต่ว่าที่บอกกันวันนี้อยากให้เบาหวิวดีกว่านี้ซึ่งเบาหวิวดีได้กว่านี้อีกเยอะมากพูดเลย
ปรับปรุง
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.